สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูเก๋อีกแล้วนะคะกฎชพรยะอินตะค่ะวันนี้ สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ค่ะเรามาพบกับเพจของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ สามสิบหก พรรษาจังหวัดชลบุรีค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะก็มีเรื่องดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วในช่วงนี้ขอเช็คสัญญาณก่อนนะคะว่าชัดเจนหรือเปล่านะคะเสียงแล้วก็ภาพของครูเก๋ชัดเจนไหมกดกดหัวใจมาให้หน่อยนะคะถ้าสมมติว่าเสียงชัดเจนนะคะหรือว่าภาพชัดเจนถ้ามีตัวไหนไม่ชัดเจนรบกวนแจ้งมาให้ด้วยนะคะช่วงนี้ช่วยกดแชร์ช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะคะตอบมาให้ครูเก๋ชื่นใจหน่อยกดหัวใจมาให้หน่อยนะคะในช่วงนี้ช่วยแชร์เข้ากลุ่มของคุณนะคะกลุ่มใน Facebook หรือว่าหน้าไทม์ไลน์ของคุณก็ได้นะคะสื่อที่เรากำลังรับชมอยู่ตอนนี้เป็นสื่อการเรียนการสอนนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนให้ทุกคนได้มีความรู้ได้มีวิชาชีพค่ะสำหรับศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวของเรานะคะอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะชื่อและที่อยู่นะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ในในช่วงต่อไปนะคะเรามี การสอนทั้งภายในอาชีพสถาบันและฝึกอบรมภายนอกสถาบันด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ครูเก๋ก็จะมีหลักสูตรนะคะภายในสถาบันมาแนะนำให้กับทุกคนได้ทราบนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตดูดูสื่อก่อนนะคะว่าตอนนี้ สัญญาณชัดไหมมีใครกดหัวใจมาให้บ้างนะคะ ขึ้นหรือยังเอ่ยแอดมิน สัญญาณสื่อขึ้นแล้วเนาะ เสียงชัดภาพชัดไหมคะ เสียงชัดภาพชัดไหมเอ่ย ตอนนี้เรามีคนอยู่ด้วยกันอยู่ สิบหก คนนะคะ <laughs> ขอบคุณมากสำหรับการติดตามตอนนี้คงจะเข้ามาเรื่อยๆขอความกรุณานะคะช่วยแชร์ลงกลุ่มด้วยช่วยแชร์ลงกลุ่มแชร์หน้า Facebook นะคะเพราะว่าคุณทุกทุกการแชร์ของคุณเนี่ยเป็นถือว่าเป็นวิทยาทานนะคะเพราะว่าเราเป็นสื่อการให้ความ การเรียนรู้นะคะสื่อเรียนรู้เราสามารถที่จะให้ทุกคนแบ่งปันความรู้ได้นะคะวันนี้มีคุณครูผู้มีความเชี่ยวชาญชำนาญในงานอาชีพนะคะมา ที่จะมาแนะนำนะคะแล้วก็มาสอนค่ะในช่วงนี้นะคะศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ สามสิบหก พรรษาจังหวัดชลบุรีของเรานั้นมีฝึกภายในสถาบันนะคะได้แก่มีหลักสูตรหนึ่งเดือนหลักสูตรสามเดือนและหลักสูตรหกเดือนค่ะหลักสูตรหกเดือนของเราในช่วงนี้นะคะก็จะมีหลักสูตรตัดผมชายและเสริมสวยสตรีแล้วก็โภชนาการค่ะหลักสูตรสามเดือนได้แก่นวดแผนไทยและนวดประคบสมุนไพรช่างไฟฟ้าเครื่องทำความเย็นและเครื่องปรับอากาศและตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีค่ะหลักสูตร หนึ่งเดือนนะคะตอนนี้เราเรียนเบเกอรี่อยู่นะคะเป็นหลักสูตรเบเกอรี่อ่ะสามเดือนมีแผนกบริการโรงแรมด้วยนะคะขอโทษด้วยนะคะแล้วก็เราเดือนหน้าเนี่ยโภชนาการเราจะเรียนอาหารไทยกันนะคะในช่วงนี้เรายังเปิดรับสมัครนะคะ หลักสูตรอาหารไทยใครสนใจสามารถที่จะมาสมัครได้ด้วยตนเองที่ศูนย์ของเราได้เลยนะคะหรือว่าโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะว่าเต็มหรือยังรับเพิ่มอยู่ไหมนะคะแล้วก็หลักสูตรต่อๆไปเรามีถัดไปก็คือเป็นอาหารว่างอาหารจานเดียวและอาหารนานาชาตินะคะรวมเป็นห้าหลักสูตรด้วยกันค่ะ สนใจหลักสูตรไหนนะคะติดต่อสอบถามมาได้แล้วก็มีการฝึกอาชีพภายนอกสถาบันนะคะเป็นโครงการสร้างชีวิตใหม่ให้กับให้กับสตรีและครอบครัวนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ที่ครูเก๋ถืออยู่นี้นะคะเป็นปลอกหมอนนะคะเป็นปลอกหมอนอิงผ้าด้นมือเป็นลายเอกลักษณ์เฉพาะนะคะมีสีสันลวดลายต่างๆจากกลุ่มสตรีนะคะพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะที่อยู่ขึ้นให้ด้านล่างแล้วนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้มีสินค้านะคะที่ทำด้วยมืออีกมากมายนะคะเป็นต้นทุนของ ชุมชนนะคะแล้วก็สามารถที่จะไปต่อยอดให้คนในให้สร้างรายได้ในแก่ ครัวเรือนได้นะคะตอนนี้ดูด้านหลังมีซิปนะคะสามารถถอดซักได้ถอดทำความทำความสะอาดได้ข้างในบุเรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถจับดูแล้วจะจะนุ่มมือนะคะนุ่มมือแล้วก็หนาด้วยสำหรับความคงทนของการใช้งานนะคะตัวนี้อันนี้เป็นลวดลายของต้นไม้นะคะแล้วก็จะมีลวดลายต่างๆมีสีสันต่างๆด้วยนะคะตัวนี้อ่าสวยมากค่ะสนใจนะคะเป็นของฝากนะคะได้ไปเที่ยวทางสัตหีบก็สามารถสั่งซื้อหรือโทรจองได้นะคะเขามีจัดส่งให้ถึงที่บ้านได้เลยค่ะในช่วงนี้นะคะครูเก๋ก็มีอ่า อยากให้ทุกคนช่วยแชร์หน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคำถามเหมือนเดิมกติกาของเราก็คือสำหรับคนแชร์ตอบคำถามแล้วก็สแลชชื่อเล่นนะคะก็มีอยู่สามขั้นตอนด้วยกันนะคะก็สามารถที่จะ ช่วยร่วมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเล่นเกมของเราได้นะคะแชร์หรือยังเอ่ยนะคะช่วยแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาขอพูดถึงสาระในช่วงแรกนะคะสาระในช่วงแรกพฤติกรรมนะคะที่เข้าข่ายล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศเพราะว่าของเรา ศูนย์เรียนรู้ของเราเนี่ยสังกัดกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะดังนั้นเราจึงให้ความสำคัญกับทุกคนนะคะทั้งสตรีและครอบครัวค่ะการพฤติกรรมที่เข้าข่ายนะคะการล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศนะคะหนึ่งเลยนะคะการกระทำทางสายตาบางคนนะคะชอบที่จะมองผู้อื่นด้วยสายตาที่คุกคามนะคะไม่ว่าจะมองหน้าอกจ้องมองไปที่คอเสื้อหรือทำมองจนทำให้ผู้ถูกมองรู้สึกอึดอัดอับอายไม่สบายใจนี่คือการเข้าข่ายการคุกคามทางเพศนะคะการสองการกระทำด้วยวาจาเช่นการวิพากษ์วิจารณ์รูปร่างสวดทรงการแต่งกายที่ส่อไปในทางเพศนะคะ การพูดจาแทะโลมหรือแม้แต่การพูดจาลามกอนาจารนะคะนี่ก็ถือเข้าถือว่าเข้าข่ายนะคะในการกระทำด้วยวาจาส่วนข้อสามการกระทำทางกายเป็นการสัมผัสร่างกายของผู้อื่นการฉวยโอกาสการกอดจูบรัดนะคะการหลอกล้อหยอกล้อล้อการหยอกล้อโดยแตะเนื้อต้องตัวรวมไปถึงการตามตื้อโดยที่อีกฝ่ายไม่ยินยอมนะคะสี่การกระทำที่มีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เช่นผลการเรียนการเลื่อนตำแหน่งหากผู้ถูกล่วงละเมิดหรือผู้ถูกคุกคามยอมมีเพศสัมพันธ์หรือการข่มขู่ให้เกิดผลลบทางด้านการจ้างงานการศึกษาหรือขู่ทำร้ายร่างกายการกระทำชำเรานะคะโดยช่วงนี้เราจะเห็นนะคะในข่าวบ่อยๆว่ามีการแลกเปลี่ยนโดยที่ยื่นผลประโยชน์ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ยอให้อีกฝ่ายหนึ่งยินยอมนะคะที่จะมีเพศสัมพันธ์ด้วยตัวนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่มีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์นะคะถือว่าเข้าข่ายการล่วงละเมิดทางเพศการคุกคามทางเพศนะคะส่วนข้อที่ห้านะคะการกระทำอื่นๆเช่นนะคะการแสดงรูปภาพวัตถุและข้อความที่เกี่ยวข้องกับทางเพศในที่ทำงานและในคอมพิวเตอร์ของตนหรือการโชว์ปฏิทินโป๊นะคะอันนี้นะคะคุณผู้ชายนะคะหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่ในยุคนี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมเข้าข่ายนะคะการล่วงละเมิดทางเพศหรือคุกคามทางเพศนะคะการเขียนหรือวาดภาพทางเพศในที่สาธารณะการใช้สัญลักษณ์หรือแสดงอวัยวะเพศการร่วมเพศนะคะการสื่อข้อความรูปภาพสัญลักษณ์แสดงถึงเพศทางอินเทอร์เน็ตนะคะในในทุกๆเรื่องราวที่ครูเก๋กล่าวมาในข้างต้นนี้นะคะถือว่าเข้าข่ายพฤติกรรมเข้าข่ายการล่วงละเมิดทางเพศหรือการคุกคามทางเพศนะคะดังนั้นนะคะท่านใดที่ยังทำอยู่หรือนะคะ ผู้ใดที่ถูกกระทำนะคะ ในในทุกข้อที่ครูเก๋กล่าวมานี้นะคะท่านคิดว่าตัวเองถูกกำลังถูกคุกคามทางเพศอยู่นะคะสามารถที่จะแจ้งได้นะคะหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะเรามีสายด่วนที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือของคุณนะคะ ให้ความช่วยเหลือคุณได้ทันทีนะคะมีคำปรึกษานะคะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาแนะนำหาทางออกช่วยหาทางแก้ไขนะคะทุกอย่างจะไม่สิ้นหวังถ้าโทรมาคุยกับเรานะคะหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ค่ะเอาละค่ะเข้ามาสู่เนื้อหาของการวันนี้นะคะเรามีการสอนนะคะการเติมน้ำยาแอร์นะคะวันนี้เดี๋ยวครูเก๋ก็จะมาเรียนไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะว่าการเติมน้ำยาแอร์ที่ทำได้ด้วยตนเองที่บ้านนะคะเราจะทำยังไงเดี๋ยวมาพบกับคุณครูนะคะแผนกช่างไฟฟ้าเครื่องทำความเย็นและเครื่องปรับอากาศกันค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะคุณนัน
อ่า สวัสดีสวัสดีครับอ่า
ค่ะ คุณครูอนันต์นะคะคุณครูแผนกช่างไฟฟ้าเครื่องทำความเย็นและเครื่องปรับอากาศถูกไหมคะวันนี้คุณนันจะมาสอนอะไรนะคะ
ไฟฟ้าและเครื่องทำความเย็น อ่า ครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งคือวันนี้จะมาบอกชนิดของน้ำยา
ค่ะ
อ่าสารทำความเย็นแต่ละตัวว่ามีแรงดันในระบบ ว่าเท่าไหร่แล้วตามไปด้วยการเติมน้ำยาขาดเติมอย่างไร
ค่ะ
สาระสำคัญวันนี้ทุกผมหวังว่าทุกคนคงทำได้นะ
ค่ะ
และแนะนำอุปกรณ์อุปกรณ์อุปกรณ์ว่า
<laughs> อ่า
ถ้าน้ำยาขาดต้องใช้อุปกรณ์ ตัวไหนบ้าง
ค่ะ
ที่ที่เป็นเครื่องมือที่ช่วยเติมน้ำยาได้
ค่ะ
เดี๋ยวเอาเลยนะแนะนำน้ำยาเลย
เอาเลยค่ะ เอาเลย
วันนี้แนะนำสามตัวมีมี
ค่ะ
อาร์ สามสอง สี่หนึ่งศูนย์ เอ และ อาร์ สองสอง
ค่ะ
อันดับแรกเลย ตัวนี้ล่าสุดนะครับตัวนี้จะ แรงดันเยอะหน่อย เป็นน้ำยา อาร์ สามสอง ในกรณีที่ระบบสมบูรณ์เครื่องเดิน เครื่องเดินให้ความเย็น ระบบ ไฟเฟยปกติ เกจวัดน้ำยาอยู่ในระดับที่ สำหรับ อาร์ สามสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับสำหรับตัวนี้
แรงดัน หนึ่งร้อยสิบสี่
ถึงหนึ่งร้อยหกสิบครับสำหรับ
ถึงหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ
อาร์ สามสอง นะครับ แต่ถ้าเกิดคอมหยุดทำงาน กลับกันนะครับแรงดันจะสูงขึ้น คอมหยุดทำงาน แรงดันจะอยู่ในประมาณที่สองร้อยเจ็ดสิบสำหรับ อาร์ สามสอง อีกตัวนะครับ สี่หนึ่งศูนย์ เอ คอมเดินระบบความเย็นได้ที่ น้ำยาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะจดนะครับจดนะครับ
หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคำถามรีบจดนะครับรีบจดนะครับ คอมหยุดทำงานแรงดันจะสูงขึ้น
อ่า
อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสำหรับสี่หนึ่งศูนย์ สำหรับ อาร์ สองสอง
ค่ะ
ระบบปกติทำงานแอมกินปกติ ระดับอยู่ที่ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
หลังจากคอมหยุดแรงดันสูงขึ้นในระบบนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ทันไหมครับทันไหมครับ น่าจะทันเนาะ
น่าจะทันน่าจะทัน
น่าจะทัน
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวนิดนึงขอแนะนำนิดนึงตอนนี้เรามีนะคะพี่ๆนะคะน้องๆที่เรียนด้วยกันที่นี่ก็คือว่าเรียนแผนกช่างไฟฟ้าเครื่องทำความเย็นและเครื่องปรับอากาศค่ะตอนนี้ทุกคนกำลัง on air อยู่นะคะดูกล้องหน่อยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะนี่นะคะก็เป็นหลักสูตรสามเดือนค่ะของช่างไฟฟ้าเครื่องทำความเย็นและเครื่องปรับอากาศค่ะแนะนำนะคะเดี๋ยวครูอนันต์ก็จะสอนพวกเราไปด้วยนะคะผ่านสื่อออนไลน์นี้แล้วก็สอนพี่ๆที่ฝึกอบรมด้วยนะคะเอาละค่ะมาต่อกันเลยค่ะคุณนันท์
สำหรับวันนี้จะเป็นการสอนเติมน้ำยา ตัว อาร์ สองสอง นะครับ
ค่ะ
รู้สึกว่า น้ำยาจะขาด สาเหตุสาเหตุสาเหตุมันรั่วมันซึมแต่ผมซ่อมละ
ค่ะ
ตอนนี้จะเดินเครื่องนะแล้วจะดูว่าอาการมันบ่งบอกยังไง
ค่ะ อันนี้คือตัวแอร์นะคะ คุณผู้ชมคะแอร์อยู่ที่นี่นะคะ แอร์ยังไม่เย็นเลย
ยังไม่เย็นเลย วันนี้
ตัวตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อันนี้คอนเดนเซอร์ครับอันนี้คอนเดนเซอร์หรือคอยล์ร้อนอ่ะบ้านๆเรียกคอยล์ร้อนอันนี้ลมร้อนก็จะออกด้านนี้ถ้าลมร้อนออกแสดงว่า
อ่า ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
อันนี้ fan coil หรือคอยล์เย็น อาการเลอาการจะมาแล้วนะครับน้ำยาขาด
อืม คุณอันคะสามสีนี่ทำอะไรบ้างคะ
เอาละสามสีนี้
ทำไมมีสามสี น้ำเงินเหลืองแดง
ครับ น้ำเงิน ด้านโลต่ำสายเหลืองสายบริการครับเอาไว้เติมน้ำยาไว้ดูดแวคคัม สีแดงแรงดันสูง ดูดูอาการนะครับดูอาการนะฮะอาการจะออกละ
แรงดันต่ำ
อาการน้ำยาขาดนี่ครับ จะเป็นน้ำแข็งละ
อืม
ผมเปิดน้ำยานะครับ ต้องคลายสายก่อนนะ เพื่อให้อากาศในท่อเหลืองนี้ ให้เอาน้ำยามาแทนเอาอากาศออก ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ สิบปอนด์ กระแสอยู่ที่ สองจุดสอง ท่อเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วครับผมจะเริ่มเปิดนะครับเปิด นับหนึ่งถึงห้าก็พอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปิด ค่อยๆเติมนะครับไม่ต้องรีบ เปิด สังเกตดูท่อนะครับสังเกตดูท่อ
ฉันเริ่มเย็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแข็งจะหาย ถ้าน้ำยาเข้าเต็มระบบ
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ เติมครับเติมไปแล้วก็เปิดเปิดแล้วก็ดูกระแสเป็นหลักด้วยนะครับ เพจตัวนี้จะกินอยู่ประมาณ สามจุดสี่ แอมป์
งั้นถ้าเติมเองที่บ้านเราก็ต้องมีตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับต้องมีเกจมีคลิปแอมป์ ก็โอเคน่าจะโอเคละ
อ่า เกจคลิปแอมตัวนั้นหาซื้อได้ใช่ไหมคะ
ครับ มีมีขายมีขายร้านร้านมีขายทั่วไป
น้ำยาแอร์ ค่ะ
ตอนนี้น้ำยาเริ่มเข้าระบบก็น้ำแข็งจะเริ่มละลายหาย
เออน้ำแข็งหาย จริงด้วย
ตอนนี้ได้ สี่สิบ สี่สิบ แต่ในเพจบอกว่าต้องต้องเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบห้า หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบห้า พร้อมกับดูกระแสไปด้วยนะครับกระแสเครื่องนี้กิน สามจุดสี่ เดี๋ยวผมเติมเจ็ดสิบ ผมก็เริ่มสัมผัสด้านหลังลมร้อนเริ่มมาแล้วครับ
ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วค่ะตอนนี้ทำงานในห้องแอร์นะคะ มีครูเก๋คนเดียวทำงานในห้องแอร์ตอนนี้
ตอนนี้เพจมา อยู่ที่ สองจุดเก้า ห้าสิบห้า อ่ากระแส สามจุดหนึ่ง ใกล้เคียงแล้วครับ สามจุดสอง กระแสกระแสเครื่องนี้กินแค่ สามจุดสี่ นะครับ เก้าพัน บี ที ยู
อ๋อ เก้าพัน บี ที ยู กินกระแสเท่าไหร่นะคะ สามจุดสี่
อ่าเพจเพจเครื่องนี้กิน สามจุดสี่ แต่ละเครื่องจะมีเพจบอกนะครับว่าน้ำยาอะไรกินกระแสเท่าไหร่
สามจุดสี่ ค่ะ
หกสิบสี่ ครับน้ำแข็งก็จะหายละ
เอาจับได้ด้วยเหรอคะ
ได้ครับได้ครับ
ตอนแรกนึกว่ากลัวไม่ถูก ไม่กล้าจับ
โอเคลมร้อนมาดีแล้วข้างหน้าก็จะ หกสิบห้าผมเติมเจ็ดสิบนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ สามจุดหนึ่งสอง
ยังอยู่ด้วยกันอยู่ไหมคะเนี่ย
โอเค ครับ ผมเติมไป เจ็ดสิบแล้วกระแสอยู่ที่ สามจุดสองเจ็ด น่าจะโอเคครับ
สามจุดสองเจ็ด เรียกว่าอะไรนะคะกระแส ความดัน
ความดันของน้ำยา
ความดัน โอ้โหแอร์ตัวนี้เย็นมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีคำถามด้วยขออนุญาตอ่านคำถามนะคะ
เอาละ หวังว่าทุกคนคงคงยากเกินไปป่ะ
อาจารย์ครับถ้าแอร์
ไม่น่ายากครับ
เก้าพัน บี ที ยู เท่ากันแต่ต่างยี่ห้อ
อืม อืมฮึ
จะกินกระแสเท่ากันไหมครับ
ดูดูที่เพจเลยครับดูที่เพจ ดูที่เพจดูดูคอมดูเพจน่าจะใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง ใกล้เคียงครับอ่าสมมติคอยคอยร้อนยี่ห้อหนึ่งคอยเย็นยี่ห้อหนึ่ง
ค่ะ
แต่ บี ที ยู เท่ากัน
ค่ะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ค่ะ แล้วอาการของการที่จะรู้ว่าน้ำยาแอร์ขาดเนี่ยอาการจะมีอะไรบ้างคะ
อ่าหนึ่งแอร์จะไม่เย็นหรอครับเอาง่ายๆนะแอร์ไม่เย็นน้ำแข็งก็จะเกาะ
ค่ะค่ะ อ๋อ
ท่อไฮท่อดันจะมีน้ำแข็งเกาะ
ค่ะ ค่ะ
คืออาการของน้ำยาขาด
การอื
แล้วก็
ม
ถ้าเกิดเกาะแล้วเติมแล้วไม่เข้าก็คืออาการตันแล้วครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ต้อง
ค่ะ
รื้อระบบละล้างละ
ค่ะ
อันนี้ผมเติมเจ็ดสิบกระแสอยู่ที่ สามจุดสองสี่ ถือว่า
โอเคเนี่ยเย็นอยู่ค่ะ
โอเคโอเคครับ
ค่ะวันนี้เราใช้น้ำยาตัวอาร์ยี่สิบสอง
ตัว R R ยี่สิบสองครับ R ยี่สิบสอง
ค่ะ ว้าวเย็นจังเลย
มีท่านใดจะถามถามถามได้นะครับ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะเดี๋ยวเรายิงคำถามดีกว่าค่ะคุณนัน
แล้วยิงคำถามละ
ค่ะ
เอา
วันนี้นะคะคุณนันมีคำถาม
มีมีมีกี่รางวัลนะน้องน้องน้องเก๋มีกี่รางวัล
มีมีมีสามรางวัลมีสามรางวัลค่ะ
มีสามรางวัลเอาละ
ขออนุญาตโชว์นะคะขออนุญาตโชว์ของรางวัลนะคะเป็นสมุดบันทึกนะคะของส,
เอาละ
สตรีและครอบครัวนะคะกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวตอนนี้ก็จะมีเนื้อหาสาระนะคะเกี่ยวกับ
เอาละ
พระราชบัญญัตินะคะคุ้มครองทางเพศแล้วก็เป็นความความรู้สาระแล้วก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับศูนย์ของเราว่ามีที่ไหนบ้างแล้วก็แล้วก็มีเบอร์หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อนะคะที่สามารถติดต่อเราได้แล้วก็สามารถที่จะ บันทึกข้อมูลต่างๆได้ค่ะเป็นโน้ตบุ๊กส่วนตัวค่ะตอนนี้ค่ะคุณนันคะมีอยู่สามคำถาม
เอาละครับผมผมถาม
คำถามเดียวได้ให้ให้ได้สามคนเลย
อ้าว
อ่าตอบถูกสามคน
ถ้าเอาเอาคำถามเดียวเลยดีกว่า
คำถามเดียวตอบถูกสามคนให้สามคนละรางวัลไปเลยนะคะ
เอาที่เห็นนี่นะมีสีน้ำเงิน สีเหลือง
เหลือง
สีแดง ผมอยากทราบว่า สายสีเหลืองมีหน้าที่อะไรครับ
อ่า
ครับ service ครับสาย service ครับ บริการครับ
ตอบในเครื่องนะคะสำหรับคนที่ให้สิทธิ์สำหรับคนที่แชร์นะคะแล้วก็ตอบนะคะว่าสายเหลืองมีหน้าที่อะไรแล้วก็ slash ชื่อเล่นค่ะ เอาเร็วๆเลยค่ะคนที่ยังไม่ได้แชร์รีบแชร์นะคะ
มายางมายางมายางโอ้โหเอาเอาเอา
เราให้สามรางวัลคนที่ตอบถูกสามคนสามท่านแรกเลยนะคะตามกติกาเราด้วย
หวังว่าทุกคนทุกคนคงตอบได้อะทุกคนคงตอบได้ละ
อ่า ตามกติกาเราด้วยนะคะ
ไม่ไม่ยาก
slash ชื่อเล่นอย่าลืมนะคะขึ้นว่าเป็นผู้แชร์เพราะว่าแชร์ลงกลุ่มหรือว่าแชร์หน้าเฟซตัวเองนะคะแชร์เสร็จแล้วตอบว่าสายเหลืองมีหน้าที่ทำอะไรนะคะแล้วก็ slash ชื่อเล่นด้วยนะคะนี่คือจะได้สามารถรับรางวัลเดี๋ยวส่งรางวัลถึงที่บ้านเลยค่ะโน้ตบุ๊กสวยๆของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะ
ถ้าถ้าถ้าอยากเรียนฟรีเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญชวนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์เชิญชวน
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญชวนได้นะเชิญชวนในนี้ได้นะ
ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับครับสำหรับ แผนกไฟฟ้าและเครื่องทำความเย็นนะตอนนี้หลักสูตรสามเดือน
ค่ะ
หลักสูตรล้นเมื่อสามเดือน เรียนฟรีครับ ฝึกจริงปฏิบัติจริง ผมผมการันตีได้เลยว่าคุณจบไป ถ้าตั้งใจนะ
อืม
ต้องตั้งใจนะ ตั้งใจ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 ว่ามามาเพื่อเอามามาเพื่ออ่ามาเพื่อหาความรู้ไปประกอบอาชีพ แต่ก็ผมก็ลูกศิษย์เยอะละลูกศิษย์เยอะเป็นเป็นช่างเยอะ
อืม
เป็นช่างเป็นช่างล้างแอร์เป็นช่างติดตั้งแอร์เป็นช่างซ่อมแอร์แต่ก็ยังเป็นที่ปรึกษาของของลูกศิษย์ที่จบไป
ค่ะ
ก็เชิญชวนว่าใครอยากเรียนมา เชิญครับมีที่พักให้มีมีมีกินฟรี
อยู่ฟรี
อุปกรณ์ไม่ต้องเสียเรียนฟรีตลอด
มีอุปกรณ์กีฬาให้เล่นด้วย
ขอขออย่างเดียวตั้งใจเรียน
อ่า
ขอให้ตั้งใจเรียน
ค่ะ
อ่ะเขาเรียกอะไรมามาเอาความรู้ไปอ่ะ
มี มาเอาความรู้นะคะ
ผมผมไม่หวงผมไม่หวงผมให้หมด
ได้ไปฝึกจริงด้วยใช่ไหมคะได้ไปลองซ่อมของจริงด้วย
ครับครับ
อ่าเอาละค่ะขออนุญาตประกาศนะคะผู้โชคดีนะคะผู้ที่ใช้ Facebook นะคะสแลชชื่อเล่นแล้วนะคะตามที่แอดมินกำหนดไว้นะคะก็จะมีอยู่สามท่านนะคะท่านที่หนึ่งคุณมาร์ทคุณมาร์ทนะคะคุณมาร์ทคุณพงศกรแล้วก็คุณโต้งนะคะคุณมาร์ทคุณพงศกรแล้วคุณโต้งติดต่อแอดมินด้วยนะคะส่งที่อยู่มานะคะเดี๋ยวเราจะจัดส่งของรางวัลให้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณวันนี้ขอบคุณคุณนันมากๆเลยนะคะที่กรุณาให้เกียรตินะคะมาสอนแล้วก็เชิญชวนนะคะทุกคนนะคะที่ตอนนี้ปกติเรามีหกเดือนนะไฟฟ้าแต่ตอนนี้คุณนันลดมาให้เหลือสามเดือนอ่า
เหลือสามเดือนเพราะผมหกเดือนเพราะว่าช่วงนี้โควิดมันฝึกงานไม่ได้
โควิด ใช
เพ่ราะไปฝึกงานโรงแรมไม่ได้
ค่ะ
เลยก็เอาเนื้อเนื้อไปเลยสามเดือน
ค่ะ สามเดือนนะ
ไม่ไม่ไม่มากไม่น้อยนะสามเดือนนี่ก็ผมว่ากำลังดีอ่ะ
ค่ะค่ะสามเดือนกำลังดีแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะมีอีกสามเดือนใช่ไหมคะ
กำลังดี แต่ไม่ใช่เรียนเฉพาะแอร์นะผมแถมไปเลย
อ่า
มีตู้เย็นเครื่องเย็นอ่ะตู้แช่อ่าระบบเครื่องทำความเย็นทั้งหมด
นะ เครื่องเย็น นะ
โอเคผมผมแถมให้
ค่ะนั่นไงคะถ้าคุณตั้งใจนะคะคุณก็จะมากอบโกยเอาความรู้ได้ทุกรูปแบบเลยนะคะวันนี้นะคะถ้าไม่มีความสำเร็จใดนะคะที่จะสำเร็จได้โดยที่คุณไม่ได้ลงมือทำนะคะถ้าคุณเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้คุณก็จะสำเร็จก่อนใครๆนะคะวันนี้ฝากไว้ให้คิดพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะว่าครูเก๋จะมีความรู้อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดติดตามรับชมรับฟังค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดียินดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณนัน